วิเคราะห์ฟุตบอลกับเฮียเหลียงพารวยวันนี้โอจะพาลือไปดูฟุตบอลยูโรป้าลีกรอบคัดเลือกกัน สโลวาโกของเช็กจะเปิดบ้านเจอกับเฟเนบาเช่ของตุรกี นัดแรกอะเฟเนบาเช่อีเปิดบ้านชนะมาก่อน 3-0 ซึ่งนอกจากผลการแข่งขันอีจะชนะแล้วเนี่ย สถิติต่างๆ อีก็ยังลีกว่านะ บุกทั้งเกม ยิงทั้งเกม แต่ยังว่าแหละด้วยเกรดทีมที่มันลีกว่าจริงๆแหละเฟเนบาเช่เนี่ยอีระดับเล่นฟุตบอล UCL มาแทบจะทุกฤดูกาลสโลวาโกอีค่อนข้างใหม่นะสำหรับฟุตบอลยุโรป แถมแกนหลักของทีมสโลวาโกอีก็ใช้นักฟุตบอลเช็กแทบจะทั้งหมดเลยประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ไม่ใช่ระดับทีมชาติเช็กนะ ต้องบอกก่อนเป็นระดับเกรด B ลองลงมา แล้วพอหันไปดูเฟเนบาเช่ไอ้ยาอีมีตัวต่างชาติเพียบเลย ตัวบราซิล ตัวอเมริกาใต้เพียบเลยโอ้ต้องยอมรับตรงๆว่าเฟเนบาเช่น่ะอีเก๋ากว่านะสำหรับฟุตบอลยุโรปเนี่ยสโลวาโกเนี่ยอียังมือไม่ถึงหรอก ต่อให้นัดเนี้ยเฟเนบาเช่อีบุกมาเยือนอัวว่าอีก็ยังลีกว่า อยู่ที่ว่าอีจะเอาจริงหรือเปล่าเท่านั้นเอง ซึ่งจากการประเมินของอัวเมื่อดูนัดที่แล้วเนี่ยอัวว่าอีเอาจริงแน่ๆเลยยูโรป้าลีกอะถ้าอีได้แชมป์ขึ้นมาฤดูกาลหน้าอีก็ไปเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเลยนะ อีจะไม่เอาจริงๆเหรอ นัดนี้อัวว่าทางด้านของเฟเนบาเช่น่ะอีจะมาตั้งรับแล้วรอสวนกลับคงไม่ไล่ผีผามอะไร แต่ถ้าสโลวาโกอีบุกใส่เมื่อไหร่ล่ะดงสูงแน่ๆเลยโอ้ว่านัดนี้ดีไม่ดีเฟเนบาเช่เนี่ยอีจะบุกมาเฉือนเอาชนะได้อีกรอบหนึ่งนะย้ำแค้นไปอีกสักทีเพราะถ้าพูดถึงฟุตบอลลีกเนี่ยอ้วยังมองว่าลีกตุรกีเนี่ยยังดูดีกว่าลีกเช็กนะ นัดนี้อ้วกั้งใจเลยอ้วเชียร์เฟเนบาเช่บุกมาเฉือนเอาชนะแล้วก็ย้ำแค้นไล่อีกสักนัดหนึ่งละกันใครเห็นด้วยยังไงก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะยังไงอย่าลืมกดติดตามช่องให้เฮียเหลียงพารวยด้วย